วิธีการอัปเดตโปรแกรม SupersootrX4 Plus ให้เป็นรุ่นล่าสุดด้วยตัวเองสามารถทำได้ง่ายๆ ลองดูนะครับ ลำดับแรกให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน ถ้าโปรแกรม SupersootrX4 Plus มีการตรวจพบว่ามีการปรับปรุง รุ่นใหม่กว่า รุ่นที่ท่านใช้อยู่ โปรแกรมก็จะมีการ ขึ้นข้อความ บอกและถามว่า SupersootrX4 Plus มีรุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดคือรุ่น 2021.1.1 ต้องการดาวน์โหลดมาติดตั้งหรือไม่ ในกรณีที่ไม่ต้องการดาวน์โหลดมาติดตั้งเดี๋ยวนี้นะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม No พอคลิกที่ปุ่ม No เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาใช้งานได้ตามปกติ แต่ถ้าเราต้องการอัปเดตเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มตรวจหารุ่นล่าสุด โปรแกรมก็จะบอกประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิม แต่ทีนี้ผมลองคลิกที่ปุ่ม No ไปก่อน แล้วก็ปิดโปรแกรมไป แล้วก็ลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมขึ้นมาบอกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ถามเหมือนเดิม แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Yes เลย เพราะการที่คลิกปุ่ม Yes เนี่ยก็คือต้องการดาวน์โหลดมาติดตั้งเดี๋ยวนี้ โปรแกรมก็จะทำการ ปิด ไปนะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการดาวน์โหลด ทีนี้ การดาวน์โหลดเนี่ยของแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน ของผมมีการติดตั้งโปรแกรม Internet Download Manager เอาไว้ด้วย มันก็เลยขึ้น เป็น Dialog Box อย่างนี้นะครับ ผมก็คลิกที่ปุ่มเริ่มดาวน์โหลด แล้วก็คลิกที่ปุ่มเปิด หลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกไฟล์ที่อยู่ข้างใน แล้วก็ Yes Next กรณีที่ต้องการสร้างไอคอนไว้บนเดสก์ท็อปด้วย ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ไว้นะครับ แต่ของผมไม่ต้องการสร้างไอคอนไว้บนเดสก์ท็อปผมก็เลยเอาเครื่องหมายถูกออก แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Next ครับ แล้วก็ Install แล้วก็ถ้าต้องการให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาทันทีหลังจากติดตั้งเสร็จให้ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ไว้ด้วย แล้วก็ Finish ครับ โปรแกรมก็จะถูกเปิดขึ้นมา และถ้าเราไปคลิกที่ปุ่มตรวจหารุ่นล่าสุดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะบอกว่าโปรแกรมของคุณเป็นรุ่นล่าสุดอยู่แล้ว เห็นไหมครับว่าการติดตั้งโปรแกรม การอัปเดตเป็นรุ่นใหม่ๆ มันไม่ยากอย่างที่คิดครับ